ฟังเพลง ห่มธงนอนตาย น้ำค้างหนาวเหน็บ จนเจ็บผิวหนัง กอดปืนคอยืนระวัง ตามคำสั่งของท่านผบ มาอยู่ชายแดน คิดถึงแฟนทั้งแม่และพ่อ เคยห่มผ้านวมร่วมหอ มายืนงอกออยู่กลางพงไพร คิดถึงแม่พ่อใจฟอห่วงหา ได้ข่าวน้ำนองท่วมนา จนข้าวกลาไม่เหลือแม่ใบ ข้าวไม่มีกิน ทั้งหนี้สินก็เพิ่มมาใหม่ หลวงท่านช่วยทีได้ไหม ขอข้าวใหม่ให้แม่ทำพัน ห่มธงนอนตาย ขอให้มีความสุขครับ